สวัสดีค่ะวันนี้ตะวันจะมารีวิวผัด อะไรอะ
ขนมจีนน้ำยา
ขนมจีนน้ำยา มา แต่ใส่พริกไปด้วย ว่าจะอร่อยแค่ไหนแต่ผมชิมแล้วครับเปรี้ยว เปรี้ยวแต่ก็อร่อยเปรี้ยวหน่อย
อ่ะไหนชิมชิมให้ให้คนดูดู อ่ะตักอันนี้ด้วย
ไม่รักกันนะ
ไม่ต้องหรอกตักได้เลย นี่ตักอันนี้ นี่ตักอันนี้
เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ด
ลงน้อยๆก่อนนะ
อืม เร็ว
แป๊บนึง ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เปรี้ยวอยู่ดีอ่ะ
ๆมันไม่ได้ใส่มะนาวนะมันจะเปรี้ยวได้ไง
ก็ไม่รู้เปรี้ยวจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะคะ
หนูเป็นโควิดแล้วมั้งครับเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นโควิดผมใส่แมสที่ตลอดแต่ตอนล้างหน้ากับตอนกินข้าวแล้วก็ตอนกินขนมมาถอดแมส เห็นนะแล้วมันก็ไม่ได้เข้าปาก
สรุปว่าเป็นไง ขนมจีนน้ำยาคุณยายเป็นไงอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
สิบคะแนนให้กี่คะแนน
สิบ
ให้สิบเลยเหรอเปรี้ยวนะให้สิบเลยเหรอ
เปรี้ยวแต่ให้สิบ
โอเค อ่ะวันนี้
อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายภูผาบ๊ายบาย